สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS หรือ Business Development Service เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ได้รับโอกาสในการเข้าถึงการบริการสนับสนุนด้านการพัฒนาธุรกิจในรูปแบบใหม่ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ BDS โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่ผู้ประกอบการจะสามารถเลือกรับการบริการ หรือรับการพัฒนากับผู้ให้บริการทางธุรกิจในด้านที่ตรงกับความต้องการของธุรกิจ สสว จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาให้แก่ผู้ประกอบการ SME แบบร่วมจ่ายในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ตามขนาดของธุรกิจ ซึ่งผู้ประกอบการ SME สามารถยื่นข้อเสนอเพื่อขอรับบริการและการพัฒนาในด้านต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ บี ดี เอส ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่มุ่งเน้นอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยว อาหาร เครื่องดื่ม ยา สมุนไพร New S-Curve บี ซี จี และกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปรวมกว่า หกพัน ราย คุณสมบัติของผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทย หรือบุคคลธรรมดาที่ได้จดทะเบียนกับหน่วยงานภาครัฐ เป็นผู้ยื่นภาษี และไม่เป็นบุคคลล้มละลาย สำหรับงบประมาณในการสนับสนุนนั้น สสว แบ่งกลุ่มที่ให้การสนับสนุนทั้งหมด สาม กลุ่ม ตามขนาดของผลประกอบการทางธุรกิจ เป็นเงินจำนวนตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท วิสาหกิจรายย่อย คือกลุ่มผู้ประกอบการที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี วิสาหกิจขนาดย่อม เอส อี ในภาคการผลิตที่มีรายได้ไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทต่อปี และในภาคอื่นๆ รายได้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี วิสาหกิจขนาดย่อม เอส อี Plus ในภาคการผลิตรายได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี และในภาคอื่นๆ ที่มีรายได้ไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทต่อปี หมวดค่าใช้จ่ายที่โครงการให้การสนับสนุนในเฟสแรกได้แก่ การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการ สอง การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาด สาม การพัฒนาตลาดต่างประเทศ ผู้ประกอบการ SME สามารถลงทะเบียนผ่านทางแพลตฟอร์ม บี ดี เอส ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หรือศูนย์ให้บริการครบวงจร โอ เอส เอส ทุกจังหวัด เพียงเท่านี้ผู้ประกอบการ SME ก็จะได้รับการพัฒนาธุรกิจผ่านโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ BDS SME ปัง ตังได้คืน